แล้วทีนี้ นอกจากเรื่องคำที่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อ ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะที่พอเข้ามาแล้ว
อ่า อ๋อพอพอเข้ามาพอเรียนแล้วทีหลังพอรู้ก็ก็ค้นคว้าอีกเพราะว่าพ่อในเรียนแปลกเหมือนไม่เหมือนกับพวกเนรลูกเณรเล็กๆเณรเล็กๆเขาเขาเรียนท่องเท่านั้นเอง
ค่ะ
ท่องพอท่องจบแล้วก็เป็นนั้นว่าจบแล้วของงั้นแต่พ่อไม่ใช่พ่อค้นคว้าด้วย ค้นคว้าหมด อ่าเลยถึงได้รู้ว่าเออ ไอ้ที่เรารู้มาก่อนนั้นมันไม่ใช่
ค่ะ
มันมีมากกว่านั้นอีก อย่างนี้ยกตัวอย่างคำว่าวิเศษหรือรู้คุณนามสรรพนามอะไรพวกนี้ตอนแรกก็ดูเอา พอรู้เพียงพอผิวเผินเรียกว่ารู้ผิวเผินเท่านั้นเองแต่พอเรามาเรียนแล้วอ้าวนี่มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่เรื่องผิวเผินมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง นะ ก็เลยพอ เข้าใจขึ้นมาถึงก็ทีหลังก็ทำให้ค้นคว้าเลยเลยเรียนสนุกไปเลย
ค่ะ
เรียนสนุกคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นไงไม่รู้นี่นี่ถ้าไปเจอใครคุยกันในในพระเณรที่เรียนนะก็จะคุยในเรื่องเรียนบาลีนั้นถ้าเขาคุยเรื่องอื่นพักไว้ก่อนไม่ไม่ไม่ไปร่วมคุยด้วย
หลวงพ่อสนุกตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรียนบาลีไวยากรณ์อะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
เรียนเรียนตั้งแต่เรียนนามนามคุณนามสองนามก็เริ่มต้นเลยเรียนที่นี่นะเป็นลูกหม้อจริงๆเลย
หลวงพ่อจำอาจารย์คนแรกได้ไหมคะ
จำได้
ใครคะ
ตอนนี้สึกไปแล้วก็พระมหาประสาทธรรมาสโย เดี๋ยวนี้ก็คุณประสาทหัตถาที่ที่อยู่ที่โน่นนะที่
ค่ะ
วัดสุภรังสรรค์นั่นแหละ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนวดเรื่องอะไรนั่นแหละ
ค่ะอืม
ก็นั่นแหละ สอนนั่นเป็นที่สอนแรกแต่ว่า ตอนที่ว่า เรียนรู้อะไรลึกซึ้งนี่จากอาจารย์เจ้าคุณ เพราะว่าอาจารย์เจ้าคุณพระเทพวิสุทธาจารย์นั่นนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นพระมหาบุญชัยชมหาวิโรอยู่ เวลาที่ท่านถ้าเราสงสัยอะไรถามท่านได้ตลอดเวลาอันนี้ทำให้ได้พิเศษจริงๆเพราะว่าไอ้
ค่ะ
ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิด เป็นเวลาที่เรามันเกิดตอนไหนกำลังอาบน้ำมันนึกได้ขึ้นมาก็ถามท่านทันทีท่านก็ตอบทันทีเลย
แต่
ตอบทั้งๆที่กำลังถูสบู่ ถูสบู่ไปด้วยรดน้ำไปด้วยแล้วก็ตอบไปด้วยเลยทีนี้มันก็ประทับใจก็พอตอบทีเดียวก็เข้าหมดเลยไม่เท่าไหร่
ค่ะ สงสัยปุ๊บรู้ปั๊บ
ไม่ไม่มีเหลือไม่มีเหลือก็ได้หมดเลย
เริ่มเรียนเริ่มที่ หลวงท่านหลวงพ่อเจ้าคุณสอนหลวงพ่อนี่คือตอนนั้นประโยคไหนคะ
ก็ตั้งแต่ตอนแรกก็เรียกไวยากรณ์ชั้นไวยากรณ์ ไม่มีประโยคก็ประโยคนั่นมาตอนที่ว่าที่ท่านสอนมาสอนประโยคสี่ที่สอนจริงจังแต่ว่าท่านก็สอนเพียงวิธีท่านเองว่าเรียนประโยคสี่ต้องทำอย่างนี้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 เท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าท่านก็ไม่มีเวลาท่านสอนตั้งสองสามชั้นเนาะ
ค่ะ
สอนไวยากรณ์ท่านสอนเป็นครั้งเป็นคราวแล้วที่หนักก็ท่านสอนประโยค สามกับประโยคสี่
ค่ะ
เพราะต้องเอา เข้าส่งเข้าสอบต้องเอาไว้ได้นี่ว่างั้นและสมัยนั้นนะสมัยที่หลวงพ่อเรียนตอนแรกนี่เขาจะไปสอบที่สุราษฎร์นะเพราะที่นี่มันมีนักเรียนไม่พอ เพิ่งมาจัดสอบมาปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็จัดสอบเอาตอนกลางพรรษาแล้วก็พิเศษด้วยปีนั้นคือสอบประโยคหนึ่งสองก่อนเพื่อนเลยนั่นนะนี่เมื่อเราเรียนบาลีแล้วก็ว่าต่อเลยนะและทำไมถึงเรียนบาลีก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันคืออย่างที่บอกนะว่า
ค่ะ
พอ ท่องหลักท่องอะไรแล้วพอเปิดเรียนไอ้เปิดเปิดตำราอ่านเข้า จนเรียกว่ามันซึมซับเข้าไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะคำที่พระเจ้าสอนไว้นี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเหลือบากกว่าแรง มันทำได้ ทำได้จริงๆนี่นะ เช่นว่าอย่างฉันข้าวรวมอะไรอย่างนี้ไม่เห็นจะแปลกอะไรอย่างที่พ่อเล่าว่าตอนธุดงค์นะ
ค่ะ
ฉันรวมธุดงค์นะ ทีนี้เอ๊ะมันก็ทำให้เราไม่ยึดติดในเรื่องรสอาหารเพราะนั้นฉันได้ทั้งนั้น ที่ที่ว่ามาฉัน <coughs> ไม่ไม่ไม่นิยมเนื้อไม่นิยมพวกเนื้อทุกชนิดนั่นก็เพราะว่าเนื้อมันเกิดโทษพอพอพอฉันเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเกิดโทษนั่นนั่นนั่นเลิกทีหลังเมื่อตอนออกธุดงค์แล้ว ออกธุดงค์แล้วถึงได้เลิกไปเลย
อืม
เพราะว่า นึกถึงย้อนหลังไปหลายที่ได้หลายหลายตอนเลยตอนที่พี่ชายลูกของโยมลุงบวช โยมแม่ซึ่งตามธรรมดานี่แกไม่ค่อยเข้าครัวหรอกแต่พอพอพอเอาปิ่นโตไปให้พี่ชาย พี่หลวงนะที่เราพี่หลวงตอนนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว เอาไปให้นี่ก็จะทำอย่างอร่อยเลยแล้วแล้วพี่ชายก็พอฉันเสร็จแล้วท่านก็เหลือไว้ให้เอา มากินข้าวสิโอ้โหกินมันอร่อยจริงๆเลยที่โยมแม่ทำไว้นะมันอร่อยนักหนาในความรู้สึกของเด็กๆหรือเป็นเป็นเพราะหิวด้วยก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่าทำอร่อยจริง ทีนี้ข้าวปลาอาหารที่ทำนั้นเรียกว่าโยมแม่ทำพิเศษทีนี้พอเรา ไปออกธุดงค์ก็นึกถึงว่าถ้า เรา ไปออกแล้ว เกิดว่าสัตว์นั้นต้องตายขึ้นมาเพราะเรางี้เช่นว่าฆ่าปลางี้มันก็เป็นโทษแล้ว
ค่ะ
เราถึงยังไงเราก็ต้องสงสัยบ้างแล้วว่าเออนี่ก็มีกินกันอย่างนี้หรือชาวบ้านเพราะเห็นที่เขากินทั่วไปมันก็กินธรรมดาธรรมดากินปลาเค็มอะไรปลาตัวนึงกินได้ตั้งหลายวันนี่ ทีนี้พอ
อืม
เห็นพระธุดงค์เขาก็ทำพิเศษอย่างที่ไอ้เพลงเพลงของพรภิรมย์ก็มี อิทธิพลกันว่าพระธุดงค์ทรงกลดนะนั่นนะที่ว่า พูดถึงแม่ไก่ที่จะต้อง ถูกฆ่านะนะแล้วพอดีไอ้เรื่องนี้มันอ่านมาแล้วอ่านมาในโน้นแล้วด้วยอ่านมาใน นิทานธรรมบทแล้วด้วย ก็เลยทำให้นึกถึงว่าเออถ้าเราไปอย่างนั้นเอาจริงนะ
ค่ะ
เพราะเพราะว่าไปบางที่นะเขา เขาแกงมานี่ไม่รู้ว่ามันแกงอะไรกันแน่นะเห็นตัวแมลงถามว่านี่ตัวอะไรอะแต่ตอนนั้นฉันก็ไปหมดแล้วอิ่มแล้วนะ ถามว่าตัวอะไร <laughs> ก็บอกว่านี่ตัวเวียดว่างั้นตัวเวียดก็คือตัวจักจั่นตัวอ่อนๆนั่นเอง
ค่ะ
ที่มันร้องเวียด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 อย่างเงี้ยตอนกลางวันนะนั่นแหละ โอ้หวานนักหนาเลยนะแต่ตอนนั้นเรียบร้อยไปแล้วอิ่มผงบานแล้ว <laughs> ฉันมือเดียวนี่
หลวงพ่อแต่แต่พอเราไปออกธุดงค์โยมเขาถวายอะไรเราก็ต้องฉันทั้งหมด
ไม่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 คือต้องต้องพอดีถ้าว่าเราคลางแคลงสงสัยสงสัยแล้วขืนฉันลงไปเป็นอาบัตินะ
จะเนื้อสัตว์ไม่เนื้อสัตว์ อื
อ่าเป็นอาบัติทีนี้ถ้าเป็นอาบัติแล้วออกธุดงค์นี่มันก็ไม่ค่อยดีที่
ม
หมายถึงว่าจิตใจมันไม่บริสุทธิ์แล้วจิตใจมันนั่นแล้ว
อืม อืม
ก็เลย เลี่ยงไปเสียเลี่ยงไปเลี่ยงไปเลี่ยงไปไป ทีนี้พอมาปีต่อไป ว่าอะไรก็ได้ที่เขาให้มาแล้วก็ฉันทั้งนั้น
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เคร่งเหมือนกับปีแรกปีแรกนี่เคร่ง ฉันเฉพาะแต่พวก มังสวิรัติเท่านั้น
ปีแรกปีแรกของการเดินธุดงค์นี่คือเริ่มเมื่อ
เริ่มเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
ตอนนั้นหลวงพ่อสอบปริญญาอะไรได้คะ
สอบประโยคสีได้แล้วแต่ยังไม่ยังไม่ทันรู้ผลพอสอบเสร็จถึงก็ออกเลยลาลาหลวงหลวงพ่อพระอาจารย์กวีเลยบอกว่า
อืม
ขอไปออกธุดงค์เพราะตอนนั้นมันได้พรรษาห้าพอดีพรรษาห้านี่ก็เรียกนิสัยมุตตกะตามภาษาวินัยของพระนั้น
อืม
ออกไปนี่ก็ไม่เป็นโทษแล้วเพราะพ้นจาก พระอุปัชฌาย์ คือพระเราเนี่ยถ้าบวชในภายในห้าปีนี่ต้องอยู่ในสำนักพระอุปัชฌาย์ ต้องถือนิสัยแต่ทีนี้มัน <coughs> พอห้าปีห้าพรรษาแล้วมันพ้น เลยออกไปก็เรียกว่าไม่มีโทษไม่มีอะไรแล้วถูกต้องแล้วเลยก็จะได้ เรียกว่าปลอดโปร่งใจข้อหนึ่งแล้วว่าเราไม่ได้หนีพระอุปัชฌาย์และเวลา หลวงพ่อยังจำได้อยู่พอเวลาท่านนะบอกว่าช้าๆก่อนนะ ช้าๆก่อนหมายหมายถึงอย่ารีบร้อนนะออกไปไหนทำอะไรนะแล้วก็ ใคร่ครวญให้ดีพิจารณาให้ดีอะไรทำอะไรทุกอย่างแล้วก็อย่างหนึ่งก็บอกว่า สู้ตายขากดด้วยว่างั้น <laughs> ท่านปลุกใจพูดว่าสู้ตายขากดด้วย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้กลับกลับมาที่กลับมาที่หลวงพ่อพระราชยานกวีอะค่ะ
นั่นแหละ อืม นั่นแหละ
ตอนที่เกี่ยวกับการเรียนบาลีอะค่ะ
อ๋อเรียนบาลี
เอ่อพอ
อ๋อตอนตอนตอนแรกๆเรียนแล้วรู้สึกมึนศีรษะแล้วก็เจ็บตามากเลยเจ็บตามากแล้วมึนเรียนไม่รู้เรื่อง
อ่า
ก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อปรึกษาว่าเอ๊ะผมมันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อ ตอนนั้นยังเรียกท่านอาจารย์อยู่นะว่าผมเป็นอย่างนี้อาจารย์ เป็นไงบอกว่าเรียนแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องไม่จำได้ด้วย ทีนี้ท่านบอกว่าไอ้สองสมองของคนเรานี่มันพิเศษ ท่านว่านะถ้าถ้าไปฝืนมันนักไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรอจังหวะมัน และต้องเหมือนกับพวกมีดพวกขวานอะไรถ้าเราใช้อย่างเดียวไม่รับไม่อะไรเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นนั่งสงบสติอารมณ์เสียพอมันเกิดอาการตื้อขึ้นมาจำอะไรไม่ได้นั่งทำจิตใจให้สงบทำให้จิตใจสบายไม่ต้องยึดติดอะไรแล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยวางไปคล้ายๆว่าให้จิตมันอยู่อย่างอิสระสบายก็เลยทำให้ สติอะไรเข้มแข็งขึ้น อ่า